กราบ กราบ เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ทบทวนโอวาท วันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ใครมาสวดธรรมจักร ขอให้รวยสวนกระแส
สาธุ
ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ ที่เกิดจากการสวด และเจริญภาวนา จะดลบันดาล ให้สิ่งที่เราปรารถนา ทั้งทางโลกและทางธรรม สำเร็จหมด
สาธุ
เพราะเมื่อธาตุแห่งความบริสุทธิ์ของทุกคนมารวมกัน ก็จะเกิดเป็นพลังอานุภาพ ทำให้สิ่งที่ปรารถนา สำเร็จเป็นอัศจรรย์ อีกทั้ง บุญที่ทำมา ก็จะได้ช่องส่งผล เพราะกระแสธาตุแห่งความบริสุทธิ์ จะไปเปิดช่อง เชื่อมสายบุญไปถึงอายตนะนิพพาน
สาธุ
ฝ่ายมารก็ดึงไปสู่กระแสความกังวล แต่ฝ่ายพระจะดึงไปสู่กระแสมหากุศล เมื่อใจอยู่กับบุญกุศล ก็จะไปดึงดูดกระแสทานแห่งบุญ ที่เราเคยสั่งสมมา มาช่วยให้ฝ่ากระแสวิกฤต ไปสู่ชีวิตที่ดีที่งดงาม ที่จะนำความสุขกายสบายใจมาให้แก่เรา ทั้งธุรกิจการงานและความสำเร็จของชีวิต
สาธุ
เพราะฉะนั้น หาบุญได้ก็ต้องใช้บุญเป็น ต้องเรียกบุญมาใช้อย่างนี้ ดูตัวอย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเจอวิกฤตผจญมาร พระองค์ก็ทรงเรียกบารมีสามทิศสามสิบทัศมาช่วย ที่เรากำลังผจญมารอยู่ตอนนี้คือ วิกฤตทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องนึกถึงบุญบารมี ที่เราสั่งสมมา เอามาใช้ เรากำลังเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีแรกที่พระองค์ทรงนึกถึง คือทานบารมี บุญที่เราทำมาก็เยอะแยะ ทั้งกฐิน ผ้าป่า และหลายๆบุญ ศีลเราก็รักษา ภาวนาเราก็นั่ง นึกเอาบารมีทั้งหลายมารวมกัน และจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้
สาธุ
อีกบุญที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและเข้มข้น คือชักชวนกันมาสวดธรรมจักรกัน และสวดให้ถูกหลักวิชา เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลกทั้งหลาย ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนทั่วโลก
สาธุ
นอกจากนี้ วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ ยังเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นวันที่พระนิพพานตลอดแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาลทั้งหมดเลย ท่านจะส่งผังสำเร็จ ส่งบุญละเอียด มาให้กับผู้ที่ปฏิบัติธรรม ให้ปฏิบัติธรรมะได้สะดวก เข้าถึงธรรมได้ง่าย รวดเร็ว ส่วนวันอื่นๆ พญามารยังกันได้อยู่ แต่วันนี้จะกันได้น้อยกว่าวันอื่นๆ
สาธุ
ดังนั้นวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวง ราตรีนี้งดงาม อย่าให้มันผ่านไป เมื่อบนท้องฟ้าสว่างด้วยจันทร์วันเพ็ญ ในท้องเราก็ต้องสว่างด้วยดวงธรรมภายใน ให้สวดมนต์นั่งธรรมะกันให้ดี ให้ใจใสๆ จะได้สว่างไสวทั้งภายนอกและภายใน
สาธุ
และเนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ซึ่งทุกคนก็ได้ตั้งใจมาสวดธรรมจักร จนถึงเป้า เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านจบ ดังนั้นเสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงดังขึ้น ห้าสิบสี่ ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 สา ธุ สาธุ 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 สาธุ
ชยันโต โพธิยามุ เร สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานัง อาคาป โต ปโม คติสุนัข ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโห ทิตังสุขโน สุมุหุโต จะสุยิทังพระมจา ริสุปทักขินังกายกรรมัง วาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโน กรรมังปณิทิเต ปะทักขินาปะทักขินา นิกตวานาลพันต เท ปะทักขิเน
สาธุ